สวัสดีกันด้วยนะครับผมพบกับผมนะครับ Natter Rex วันนี้เราก็จะมารีวิว ตัวนี้ S.H.Figuarts Ultraman ARC นั่นเอง นะครับเป็นอุลตร้าแมนตัวใหม่เลยของ ซูบุรายะเนาะ นี่หน้ากล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ ด้านข้างด้านหลังก็จะมีตัวอย่าง action คร่าวๆของอุลตร้าแมนอาร์คนั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในกล่องกันเลยดีกว่าไปเลยไป และของทั้งหมดในกล่องก็มีด้วยกันประมาณนี้ครับ นั่นก็คือในส่วนของตัว figure อุลตร้าแมนอาร์ค และ ดาบอาร์คไอซอส และ Color Timer สีแดงสำหรับเปลี่ยน และมือทั้งหมด อีก5คู่ในกล่องนะครับแล้วก็ที่ตัวอีก1คู่ ซึ่งในส่วนของมือนะครับก็จะมีมือสำหรับจับดาบ1เล่ม มือกลางนิ้วมือประคองดาบ ทำไมถึงเป็นมือประคองดาบล่ะเหรอก็เพราะว่ามันทำมือแบบนี้ยังไงล่ะ นี่มันเป็นมือแบบเห็นไหมกลางนิ้วโป้งออกมาแบบโอ้ยสำหรับประคองดาบ แล้วก็มือตั้งการ์ดแล้วก็ มือเรียงนิ้วนะครับ มือเรียงนิ้วสำหรับตั้งการ์ดเนาะอันนี้มันจะเอานิ้วโป้งออกมานิดนึง แล้วก็มือแบบ เรียงนิ้วชิดติดกันนะอันบน เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว ดาบกันนะครับผมในส่วนของดาบเนี่ยก็จะมีรูปลักษณ์ประมาณนี้เลย นี่ detail นะครับถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยสำหรับตัวดาบ Arc Eye Sword นะครับ ซึ่งทั้งข้างหน้าข้างหลังเนี่ย ผมชมเลยว่ามันสวยมากนะมันใช้ clear part เนี่ยแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น clear part ด้วยแล้วก็ มีทำ detail สีเหลืองๆเอาไว้ใน ตรงตาด้วยนะครับผม แล้วก็ตัวดาบนี้นะครับสามารถถอดชิ้นส่วนได้นะนั่นก็คือต้องแกะอย่างนี้ นี่คือมันถอดได้เพราะอะไร เพราะเดี๋ยวมันจะเป็นชิ้น dummy ไว้สำหรับทำตอนเวลาอุลตร้าแมนอาร์คใช้ อาร์คคิว ต่างๆในการใช้ท่าไม้ตายนะครับผม ซึ่งมันก็จะแถมกันตามกล่องของเกราะเนาะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว และในส่วน Color Timer นะครับก็จะมีลักษณะประมาณนี้เนาะก็อันเล็กมากเลย ก็ระวังหายกันด้วยนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนตัว figure นะครับผม detail ของตัว figure นะครับถือว่าปั้นออกมาได้สวยมากๆเลยครับเหมือน suit actor อีกแล้ว แต่ ก็จะมีรูปร่างที่ว่าช่วงเอวเนี่ยดูท้วมๆหนาๆนะฮะดูใหญ่ๆไปหน่อย ซึ่งในส่วนของ detail โดยรวมนะครับ ของอุลตร้าแมนอาร์คเนี่ยผมถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม โดยที่จะมีในส่วนของดวงตานะครับ ก็ จะมีการเหมือนจะมีการทำขีดๆไว้ตรงขอบตาของเขาอะครับ ไม่ใช่เส้นสีดำนะ มันจะแบบเป็น detail ในตาแบบในเรื่องอะ คือมันก็มองไม่เห็นนะ แต่ว่ามันจะเห็นอยู่แวบๆนิดนึงอะ เพราะตาอุลตร้าแมนอาร์คจะแบบ มันจะมีขีดๆอยู่รอบๆดวงตานิดนึงเนาะ แล้วก็ในส่วนของตรงเขานะครับ ก็จะมีร่องแบบนี้มาให้ด้วยแบบตรงตามต้นฉบับเป๊ะเลย แล้วก็มีลายสี ฟ้าบนหัวนะครับ ซึ่ง ทำออกมาได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียว แล้วเราก็มาดูในส่วนของจุดขยับนะครับผม จุดขยับของอุลตร้าแมนอาร์คนะครับ ตรงช่วงหัวเนี่ย ถือว่าทำออกมาได้แปลกใหม่มาก ก็คือทำเหมือนกับอุลตร้าแมนเบซ่านั่นเอง ซึ่งผมก็ยังไม่ได้รีวิวอีกตามเคย หัวนะครับก็จะ มีจุดขยับประมาณนี้แหละ ก็คือมันทำให้การขยับเนี่ยมันเพิ่มไปมากมายเลยนะ ก็คือเอียงหัวก็ได้ เอียงคอก็ได้ เพราะว่าเป็น ball joint แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น ball joint ก็ ก้ม เงย ก็ทำได้ประมาณนี้เลยเนาะ โห สุดยอด เงยสุดๆก็ได้ประมาณนี้เลย เพราะว่าเนื่องจากหัวมันเนี่ย นะ มันดัดได้เยอะ แล้วก็มาดูในส่วนของลำตัวนะครับ ลำตัวตรงช่วงอกขยับได้ หมุนได้นะครับผม ขึ้นลงได้นิดหน่อย ช่วงเอวก็ หมุนได้นิดหน่อย แต่ขึ้นลงเนี่ย แล้วความ smooth เนี่ยถือว่าได้เยอะเลยนะ แล้วก็ช่วงแขนนะครับ ช่วงแขน ตรงนี้นะครับ เหมือนเขาจะทำจุดรับเอาไว้ให้แบบสามารถ แขนมันเข้าไปข้างในเนาะ ซึ่งก็จะทำให้อุลตร้าแมนอาร์คกางแขนขึ้นได้ประมาณนี้เลย แต่ที่น่าเสียดายนะครับ คือ เขาก็ไม่ได้ทำข้างหลังเอาไว้อะเนาะ ไม่ได้คว้านข้างหลังออก ทำให้เวลาอ้าแขนของอุลตร้าแมนอาร์คเนี่ยเลยอ้าได้ไม่เยอะเนาะ เนี่ย อ้าได้ไม่เยอะ น่าเสียดายนะครับตรงนี้ แต่จุดขยับเนี่ยก็ ยกขึ้นได้แบบตามปกตินะครับ ตาม แล้วก็พับแขนแบบ double joint ได้ ข้อมือก็เป็น ball joint ก็ขยับได้ แต่ทีเด็ดของอุลตร้าแมนอาร์คก็คือการถอดแขน ซึ่งถอดได้ทั้งสองข้างนะ เพื่อเป็นการใส่เกราะนั่นเอง ซึ่งถือว่าเจ๋งมากเลยทีเดียว มาดูในช่วงขานะ ช่วงขาของอุลตร้าแมนอาร์คนะครับ ช่วงต้นขาสามารถดึงลงมาได้แบบนี้ ดึงลงมาได้แต่ว่าได้ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ แต่ก็เยอะกว่าตัวก่อนๆในอดีตอย่างเช่นอุลตร้าแมนเด็กเกอร์หรือทิกเกอร์อะไรประมาณนี้ แต่ว่าน้อยกว่าเบซ่านะ ถ้าเป็นเบซ่าเนี่ยจะดึงลงมาได้เยอะกว่านี้ แต่นี่ก็โอเคแล้ว เพราะว่าทำให้แบบ ขยับได้ดีอะนะ ดึงลงมาได้ประมาณนี้มันก็ perfect แล้วล่ะ นี่ ต้นขาก็หมุนได้นะครับ อ๋อผมลืมบอกไปตรงแขนเนี่ยก็มีจุดขยับตรงนี้ด้วยเนาะแบบอุลตร้าแมนทุกตัวเลย ก็คือตรงข้อพับเนี่ยหมุนได้ นี่ แล้วก็ biceps ก็หมุนได้นิดนึง แล้วก็ butterfly ก็ทำได้เยอะอยู่นะ นี่ butterfly ได้ขนาดนี้เลย แม่เกือบลืมไปเลยทีเดียวเชียว กลับมาที่ช่วงขานะครับ ช่วงขานะครับก็ เห็นได้แล้วว่ากางได้ประมาณนี้เนาะ ด้วยความที่มันดึงลงมาได้หน่อย แล้วก็มี double joint นะครับ นี่ ข้อเท้านะครับ ตรงนี้เหมือนจะทำลงไปเว้าไปเยอะมากทำให้แบบ นี่หมุนได้แบบหมุนไปมาได้ประมาณนี้เลย เชิดลงเชิดขึ้น ได้ประมาณนี้ครับ และทีเด็ดของขานะครับ เพราะว่าในอนาคตอุลตร้าแมนอาร์คจะมีการเปลี่ยนเกราะตรงช่วงขาด้วย ดังนั้นขาของเขาจึงสามารถถอดได้แบบนี้เลย นี่ โอ้ถือว่าเป็น อะไรที่เจ๋งแจ๋วมากเลยนะ เพราะในอนาคตเขาจะมีเกราะที่มีชื่อว่า Galaxy Armor นั่นเอง ซึ่ง มันจะเป็นเกราะที่ใส่ทั้งแขน ตัวแล้วก็ขาไปเลยเนาะ ก็ถือว่า <laughs> figure ทำออกมาพร้อมขนาดนี้เกราะมาแน่นอนครับ ในส่วนของ figure ก็มีประมาณนี้เนาะ ในส่วนของดาบก็เราก็รีวิวไปแล้ว แต่เดี๋ยวเราจะเข้าไปในช่วงของการโชว์ action ต่างๆ แล้วกันเนาะ ซึ่งในช่วงระหว่างที่โชว์ action ผมก็จะ สรุปให้กับ figure ตัวนี้ไปด้วยพลางๆเลยนะครับ โอเคครับผมไปเลย โอเคครับ เราก็มาในส่วนของการสรุปการรีวิวนะครับ สำหรับ figure S.H.Figuarts Ultraman ARC ตัวนี้นะครับผมต้องขอยอมรับนะครับว่าการพัฒนาการปั้นของตัว figure นะครับ ถือว่าแบบมาไกลมากเลยนะ เพราะว่า ตัวเนื้องานเนี่ยก็ดูมีความสมจริงสุดๆไปเลย แต่ช่วงเอวก็เหมือนจะใหญ่ไปหน่อยนิดนึงเนาะดูสะโพกหนา ช่วงลำตัวดูเล็กๆ แต่ก็เข้าใจได้เพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องทำมาเพื่อสำหรับการใส่เกราะ และในส่วนของ สิ่งที่น่าเสียดายอย่างหนึ่งใน figure ตัวนี้ก็คือ ไอจุดที่ผมพูดไปถึงตรงช่วงแขนนะเพราะว่าตรง มันเวลาอ้าแขนนะ เวลากางขึ้นน่ะกางขึ้นปกติอ่ะมันกางได้เพราะว่าเขาได้ทำ แบบส่วนรองรับเอาไว้แล้วเนาะแต่เวลาอ้าแขนน่ะมันอ้าได้ไม่สุดซึ่งเป็นจุดที่ผมรู้สึกว่าน่าเสียดายมากๆเลยเนาะสำหรับ figure ตัวนี้ <laughs> ก็ทำไงได้เนาะ <laughs> มันดันทำมาแบบนี้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าน่าเสียดายสัก ที่น่าต้องที่มันไม่โอเคหน่อยอีกนิดนึงก็คือตรงส่วนของการเปลี่ยนมือ ตรงข้อมือของอุลตร้าแมนอาร์คเนี่ย เขาทำจอยมาแบบ ตรงช่วงข้อมือจอยมันดู ยื่นออกมาสั้นไปหน่อย เวลาเปลี่ยนมือเนี่ย มันเปลี่ยนลำบากนิดนึง มันเปลี่ยนลำบากมากเลย เพราะว่าตรงรูรับตรงที่มือมันก็เล็กด้วย มันเลยทำให้มีความลำบากในการเปลี่ยนค่อนข้าง มากเลยทีเดียว แต่ในส่วนต่างๆของอุลตร้าแมนอาร์คเนี่ยถือว่าผมโอเคมาก เพราะว่าผมไม่มีตำหนิอะไรเท่าไหร่เลยในตัวนี้เนาะ ซึ่งคะแนนที่ผมจะให้ในครั้งนี้ครับ ก็คือ 8 เต็ม 10 นั่นเอง เพราะว่าผมหักในส่วนของข้อมือที่มัน นะมันดูสั้นไปหน่อยกับไอช่วง การอ้าแขนมันอ้าได้ไม่กว้างเท่าไหร่ ซึ่งผมก็ต้องหักในส่วนนี้ไปเนาะ แต่ในสุดท้ายแล้วครับ โดยรวมแล้วอุลตร้าแมนตัวนี้ ก็ ยังถือว่าน่าเก็บสะสมอยู่ดีนะครับ เพราะว่า ถือว่าเป็นอุลตร้าแมนตัวใหม่ของปี 2024 เลยทีเดียว แล้วก็ดูเท่ดูมีสไตล์แบบยุคโชวะผสม new gen หน่อยๆ ซึ่งผมก็ชอบนะ ชอบมากๆเลย แล้วก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด like กด share กด Subscribe กับผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลากันไปก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้